สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็ นะครับ ก็พูดถึงเรื่องกพ.แล้วกันนะครับสำนักงาน คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ ที่จะสอบ นะครับ สำหรับตัวผมนั้นสอบวันที่ 27 กันยายน 2563 ช่วงเช้านะ 9 โมงถึงเที่ยง ผม สอบที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะ วันนี้ก็ จะมาแบบ รีวิวประมาณนั้นว่าสอบกพ.เนี่ย ต้องมีอะไรไปบ้างประมาณนั้นนะ ก็ อย่างแรกครับ เข้ามา อัพรูปเอ้ยไม่ใช่อัพรูปเนี่ยเขาเปิดให้อัพนานแล้วนะครับ อัพรูปแล้วก็ต้องมานี้ฮะ พิมพ์บัตรประจำตัวผู้สอบนะก็พิมพ์ไป บัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ 15 หลักนั้นไม่ใช่นะครับ ก็ว่าไป นะครับ พอได้แล้วนะ ก็ จะได้ไฟล์แบบนี้นี่ไง ผมนี่ผม นี่นะเพื่อนๆก็ดู บัตรประจำตัวผู้สอบผู้สมัครสอบวัดความรู้สามารถทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม จะบอกวันและเวลาสถานที่สอบห้องสอบด้วย เขาก็จะบอกนี่ฮะ ข้อปฏิบัติ ตามระเบียบเกี่ยวกับการสอบ 1 ต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย และประพฤติตนเป็นสุภาพชน อันนี้ฮะ New Normal ของจริง เขาบอกเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ หรือหน้ากากผ้าก็ได้ ตลอดระยะเวลาการสอบเลยนะ เพื่อนๆก็เอาหน้ากากแบบ ผมแนะนำนะเอาหน้ากาก อนามัยแบบมันบางไง แต่หน้ากากผ้ามันจะอึดอัด แล้วก่อนเข้าห้องก็ นะกติกาสากล 31.5 องศาเซลเซียสนี่มึงเป็นไข้แล้วล่ะมันก็คงเข้าห้องสอบไม่ได้อยู่แล้วอะจริงๆแล้วก็ต้องเนี่ย ต้องนำบัตรประจำตัว เนี่ยอันเนี้ยคือบัตรประจำตัวอันเนี้ย นะถ่ายรูปหน้าตรงไม่สวมหมวกอะไรนะที่เราอัพไปแหละ เอาไป ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เขาอนุญาตให้นำเข้าได้นะ ก็คือเห็นไหมบัตรประจำตัวผู้สอบก็คือเนี่ยกระดาษแผ่นนี้ แล้วก็นี่ฮะบัตรประจำตัวประชาชน ไม่มีซองพลาสติกนะเป็นแค่บัตรเปล่าๆเลย และเอกสารที่ใช้แสดงตนในการ เข้าสอบตามข้อ 3 เห็นไหมก็คือแม่งเอาไป2อัน นะครับ แล้วก็มีเนี่ย ดินสอ 2B นะ 3B 4B ก็ได้แต่ 1B ไม่ได้นะฮะต้อง 2B ขึ้นไป ยางลบ เป็นสิ่งสำคัญนะยางลบเนี่ยต้องเอาไปนะเพราะว่า ใช้เยอะผมสำหรับผมนะผมใช้บ่อยมากยางลบเนี่ย แล้วก็ปากกานี่ก็ เฉยๆนะปากกา เต็มที่แท่งหนึ่งเอาไป 2 ปีนะผมจะเอาไป3แท่ง เพื่อเหลือเพื่อขาดประมาณนั้นนะ แล้วก็เอาตูดมียางลบด้วย ซื้อใหม่เลย ผมจะใช้ 3B มั้งผมไม่ค่อยใช้หรอก 2B ต่อมานะ หากมีความจำเป็นต้องนำกุญแจรถรีโมท กระเป๋า เงินอะไรเงี้ยให้ใส่ถุงพลาสติกนะระวางไว้ใต้เก้าอี้สอบใช่ครับอย่างที่ผมสอบล่าสุดเนี่ย เขามีแจกถุงพลาสติกมั้งเจ้าหน้าที่ห้องสอบอะที่มหาลัยสวนสุนันทาปีที่ผมสอบล่าสุดนะ นั่นแหละก็เพื่อนๆก็พกถุงพลาสติกไปครับ ประมาณนั้น ก็วางไว้ใต้ เก้าอี้ที่เรานั่งนะโทรศัพท์เนี่ยมันไม่เอาเข้าอยู่แล้ว ไอ้พวกเนี้ยเครื่องมือสื่อสารเครื่องบันทึกภาพอะไรเงี้ยใครเอาเข้าได้นี่ถือว่าเก่งนะคือไม่ได้อยู่แล้ว ก็ฝากญาติพี่น้องไปแล้วกัน ข้อ7นะจะเรียกเข้า อันนี้กติกาสากลนะก็คือต้องเข้าห้องสอบเนี่ย ก่อนเวลาและเขาสอบไปแล้วเนี่ย30นาทีเนี่ยแล้ว เลยไปแล้ว30นาทีแล้วคุณเพิ่งมาเนี่ยคุณ ต้องรู้ตัวเองแล้วครับว่าคุณไม่ได้สอบแล้วล่ะ ประมาณนั้นนะคือเข้าห้องสอบก่อน ดีที่สุดนะครับ ต่อมาผู้ใดนั่งสอบผิดที่นั่งสอบผิดห้องสอบผิดสถานที่สอบตายแล้ว เราก็ต้องดู ถ้าผิดห้องสอบแล้วฝืนสอบไปนี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ คือแบบ นะ ต่อมานี้ผู้ใดไม่ประพฤติตามระเบียบเกี่ยวกับการสอบหรือผู้ใด มีพฤติกรรมนะฮะที่ส่อ ทุจริตหรืออาจ หรือพยายามกระทำการทุจริตแน่นอนนะมึงมีคำว่าส่อทุจริตนี่คือมึงโดนหลายปีด้วยผมบอกให้ นะแล้วเพื่อนๆก็อ่านจบนะย้ำว่าต้องอ่านนะ9ข้อเนี่ย แล้วก็ เขาก็จะบอกเลยข้าพเจ้าเนี่ย ปฏิบัติตามระเบียบเกี่ยวกับการสอบหากข้าพเจ้าฝ่าฝืนเนี่ยฮะข้าพเจ้ายอม จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสอบและถูกยุติการสอบและ ไม่ได้รับ การตรวจคะแนนแล้วเพื่อนๆก็ เขียนตามนี้เลยเขียนชื่อนามสกุลด้วย ปากกาวงเล็บปากกานะครับ ตัวบรรจงก็เขียนชื่อไป นายอะไรนางสาวอะไรนะครับ ประมาณนี้ โหลดก็เนี่ยนามปุ๊บเนี่ย นั่นแหละเขาก็จะเก็บไปแล้วเขาก็จะยึดตามอีเจ้าข้อเนี่ยนะแล้วเราเดี๋ยวไปดูการแต่งกายกันนะ การแต่งกายก็เตรียมไว้แล้ว การแต่งกายอยู่ในว่านี่นะฮะเว็บกพ.การแต่งกายนะ นี่ฮะการแต่งกายก็นี่ ก็ ในแบบแพทเทิร์นของเขาก็จะเป็น แขนยาวนะกางเกงขายาวผู้หญิงก็กระโปรง เนี่ยเอา ตอนสมัยผมสอบแล้วผม ใส่เชิ้ตแต่เป็นแขนสั้นนะก็เข้าได้นะ อันนี้มันเป็นอันเก่าละตั้งแต่ปี ไหนก็ไม่รู้อะนะเอาจริงคือคำว่าแต่งกายสุภาพอะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนั้นน่ะ นะ มันจะไม่เหมือนสอบท้องถิ่น มันจะคนละส่วนกันเพื่อนๆก็เนี่ย ก็ประมาณสอบกพ.ไม่มีอะไรมาก แต่ที่ต้องมีมากๆเลยคือความรู้ที่เอาไปสอบ นะ ประมาณนี้